กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องคะน้องสาวโซ่นะคะ ก็จะพามาในแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนางวดก่อนนะคะ น้องสาวโซ่ก็ให้เข้านะคะ แต่ว่ามาตัวกลับนะคะ86 เห็นไหมพี่ๆจ๋า อันนี้เข้าจริงๆมานะ ไม่ได้พูดเล่นนะคะ แต่มาตัวกลับเนาะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เคาะมาได้นะคะ รัฐบาลไทยเข้าบนล่างนะคะโพสโพบงโมบักแต่ว่าในบ้านเข้าเนี่ยตัวเลขที่น้องสาวโซ่ฝันนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี 8 มี 5 มี 3 9 4 6 นะคะ เม็ดเดียวนะคะ น้องสาวโซ่ให้ไปที่ 4 กับ 9 นะคะ แต่น้องสาวโซ่จะลูดไปที่ 4 นะคะ ก็จะมี 40 41 42 43 อันนี้มีหมดทุกตัวนะที่น้องสาวโซ่เขียนให้นะ 44 นะคะ ถ้าตอนไหนที่ไม่มีน้องสาวโซ่ก็ตัด อันนี้มีแบบคำนวณสูตร2นี่โห เต็มๆเลยนะ ถ้าใครอยากได้ตัวเลขน้อยก็ต้องไปดูตัวเจาะนะพี่ๆจ๋า 45 46 47 48 49 นะคะ ตัวเลขที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะ ก็จะเป็น 40 41 45 49แล้วก็จะเป็น42นะคะจดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะเดี๋ยวน้องสาวโซ่จะพาไปดูตัวเจาะเนาะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะบางทีบางท่านเข้ามาอาจจะไม่เห็นเนาะก็ให้ดูก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมตัวเจาะกันนะคะพี่ๆจ๋า สำหรับตัวเจาะนะคะสายวิ่ง ก็จะมี4 0 3 5 9 6นะคะ น้องสาวโซ่ให้เด่นไปที่9กับ4 9 4 6 4นะคะ ตามได้นะคะ9 4 6 4นะคะเด่นมากเลยนะ9 4นะคะ สำหรับเด่น9นะคะก็จะมี93 95 96สำหรับเด่น4นะคะก็จะมี40 43 45สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น53 31 25 83 นางสาวโซ่แถมคู่หนึ่งนะ73นะคะ73กับ10อันนี้แถมใครไม่ชอบไม่ต้องตามนะพี่ๆจ้ะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะ มี44มี66แล้วก็มี99นะคะ เดี๋ยวน้องสาวโซ่ขอกลับหัวนิดนึงนะเพราะว่าน้องสาวโซ่คำนวณได้ทั้งเลข6และเลข9นะ อันนี้พูดจริงๆนะคะพี่ๆจะไม่ได้โม้นะคะ ก็ตัวที่ไม่ชอบเลย6กับ9นี่แหละพี่ๆจ้ะ ตัวที่มันเด่นนะก็จะเป็น94 96 40 35 53 83 38 1 2 3 4อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น95นะคะอันนี้53 53นี่58ถ้าใครไม่ชอบก็เอาตัวตรงๆก็ได้นะคะเพราะว่าน้องสาวโซ่ก็คำนวณได้เลข8เหมือนกันกับเลข3นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า